สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คืออากาศดีมากเลยนะคะ เราก็ชวนน้องๆนะคะ ไปหาดินเหนียวกันค่ะดินเหนียวเพื่อทำกิจกรรมกันนะคะ ระหว่างหาดินเหนียวนะคะ เราก็เจอหอยเชอรี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เราก็เลยเก็บมานะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันค่ะ เราจะเก็บมาลาบให้เด็กๆกินในช่วงมื้อเที่ยงนะคะ จะบอกว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้ตอนเด็กๆเรามาหาหอยเชอรี่บ่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ทางก็จะลำบากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันไม่มีทางขึ้นทางลงนะคะ เราต้องหาทางไปเองค่ะทุกคน ระหว่างนั้นนะคะ เราก็เจอหอยเชอรี่ติดอยู่ตรงไม้ไผ่ที่ชาวบ้านมาแช่ไว้นะคะ เราก็เลยให้เด็กๆลงไปเก็บกันค่ะ พอเก็บหอยเชอรี่เสร็จนะคะ เราก็ไปหาดินเหนียวกันต่อค่ะ อันนี้เราเจอดินเหนียวแล้วนะคะ เราก็ขอเล่นน้ำสักหน่อยนะคะ น้ำคือเย็นมากนะคะ แล้วก็สะอาดใสมากนะคะ เป็นน้ำลำภาชีนะคะ เก็บดินเหนียวเสร็จเราก็มาเตรียมวัตถุดิบนะคะ เพื่อทำลาบกันค่ะทุกคนหั่นตะไคร้นะคะอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็หอยที่เราต้มสุกแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาเนื้อมันออกแล้วนะคะ แล้วก็เอาอึมันออกด้วยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าได้มาไม่กี่ตัวนะคะ แต่ว่าตัวมันใหญ่ค่ะ ก็พอกินกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นหอยเชอรี่เล็กๆนะคะ เพราะตัวมันใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ 2 ช้อนค่ะ แล้วก็เราก็ใส่พริกป่นด้วยนะคะ ใส่เยอะมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ อันนี้เราก็ใส่ข้าวคั่วค่ะทุกคนลาบนะคะ ถ้าไม่มีข้าวคั่วคือไม่อร่อยเลยนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ น้องบอกว่าน่ากินมากเลยค่ะทุกคน นี่ ก็ใส่ได้แล้วก็ตักใส่จานเลยนะคะ ก่อนที่จะไปกินข้าวกันนะคะ เราก็มาตำตะกระท้อนเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มเมนูนิดนึง นี่ได้แล้วค่ะ มีผักบุ้งด้วยนะ ผักบุ้งเราก็เก็บมาจากห้วยนะคะ แล้วก็เอามาต้มค่ะ อร่อยไม่อร่อยดูหน้าน้องได้เลยนะคะทุกคน